กำลังขวดดินทุกคนใสเ่กเ,สเกียร์ทันบ่นี่มันกำลังขวดเอ้าวโอ๊ยมันถอยหลังอยู่ว่อใส่เกียร์ถอยอยู่ทุกคนมาหนึ่งใหญ่ขาเห็นอะยู่ใหญ่ก็เล่นขี่มัน จะพาทุกคนไปขุดจิ๊ดโปมจิรอจิดีจีน่าเอขโกโกโบโฮ่ายังเนาะโอเคเดี๋ยวทำมาเบิ่งเนาะนี่เห็นแต่ควร์ท่ยิดทุกคนเดี๋ยวขอดเห็นอีู่แล้วทุกคนหูหนึ่งเดี๋ยวมาเบิ่งน้ำกันมาขุดน้ำกันอย่างนี้อ่าจะเห็นอยู่นี่นี่อัดซุมเข้ามาเบิ่งนี่น้ำหูไปเนาะน้ำหูไปโอ้นี่เห็นบ่ทุกคนเห็นบ่กดจิรอจับเลยนี่ยหมดเลยสักไม่ไม่ไม่นี่ ขุดกข้าไปกระจับกดมันโดดนี่นี่ว้าวกีโร่โลไรมาเดี๋ยวตัวนึงโอเคเดี๋ยวไปขุดหัวต่อไป <S <S 2> <S 2> นี่โซนเน่โซนเน่อันนี้เขื่อ,อนว่ากจิโลตัวใหญ่เติมเนาะนี่เขาขุดเดี๋ยวเขาก็มีการทมกำลังได้ประมาณหาหกตัวเดี๋ยวทุกคนใส่กระปุกกระตุกหนักหน่อเดี๋ยวนาะเดี๋ยววันนี้เป้าหมายก็คือเอ่อประมาณสามสี่ลอยกัวโตโอเคเดี๋ยวเยวาไปขุดอ,อีอก oh, อไป ได้ไม่เห็นแล้วทุกคนเฮ้ยเป็นลักษณะแบบนี้นี่อาจจะเห็นเป็นจอมแบบนี้จริงเดียวมันจะไปหู้อยู่นี่เนาะแต่เขาปิดกต็ตอนที่ปิกดก็ใส่ด่วนนี่หายเลยใส่นิ้วมือเขาสี่เบิงนะ่งเนาะคุย้ยก็ไปอีกนี่เด้เห็นปะทุกคนเห็นแล้วอันนี้คือประมาณเราจะเข้ากับตามหู้ไปอีกเลยสองตัวไปจักแสดงกระตุก <Okay. S 1> อาบุเปี้ยงเขาเสิไปเห็ดกินอยู่เดียวเอาพูดดีกว่ากันไหนมั้ยเมาใส่มาสิบุฟนี่โซ่สกิลโซ่สกิลการคุยไปเดี๋ยวนะคิวโมฮอนอือจะมาสิบุฟให้ชุดผ่าขึ้นมาหนึ่งอยู่เดียวโอ้ตัวนี้มีตัวใหญ่ใน้อหน่โอ้คือเป็นถทำใหญ่แท้อุ้ยเห็นปะเห็นตะบกกนทันนี่นี่เขาก็จับมาโดนี่มันจะดีดหน่อยนึงเนาะอาบุปเปี้ยงคอยดึงออกมาอกเนี่ บางหูกอาจจะมีสองตัวสอนกันออะแล้วก็ใส่นี้กระปุกเคอันนี้เด็กเทพียะเลึ้มาใหม่อัน,นคือปลากระเพาะเนาะโอ้เยยองาม ขุดกระบายบางขัางก็เจอนี่ของแท้เม้งบงกือเนาะเนาะบงกือ,อผู้เชี่ยวชาญเพิ่นบอกว่าเม้งบงกือเขาไปกินจีรอแล้วเขากับผูขุดเนานะทมคู่นี่ไปเลาะขุดผู้ใหม่ก่อนไปบางผู้ขุดบางขัาง,งจะเลิกทุกคนนี่พอ,ข,อขุดไปประมาณ3กิโลเลยเอเอประมาณประมาณ30ซนติเมตรนี่แหละเฮ้ยบอกมันก็นจะมีห่านเฮ้ยบ่าเขาจะเห็นแบบนี้นะเนาะเขาก็มือขวดสิเลยจับดึงขึ้นมานี่ แต่ตัวนี้คนขังจะหน่อยแต่บนไปยังเนาะไปขวากระแสพื้กันถ้าเป็นหูที่มันมีจิอรอมันก็จะมีใบใหม่มันเอาดึงเขาไปกินเนาะเดี๋ยวขสิํำเข้าไปเด้ออันนี้เี้าเฮียนี่เป็นหูแฟ่อมันทุกคนเี่ยมันจะขึ้นมาบูหูมันขึ้นมาเฮี้ยงเด้ออ่ะน้่ไปนําไปบันนี่นี่กดนําไปเลยหูเมืกอกีดอิเดกด่นึงทุกคนนี่เห็นบอ่โอ้เห็นบอ่นี่ต่อกันอีกควายหนึ่งทุกคนแบบนี้ถือว่าควาย กี่ลเลยวิธีขุดเพิ่งง่ายๆเสียนเพิ่งเอาเพิ่งเห็ดวันนี้นี่จะนำหูไปแล้วนี่ขุด นี่ทุกคนได้แล้วตัวขนาดสนิทเนี่ยโมบโมหน่อยเนาะเขุดเดี่ยวตรงทบไม่เพิ่นพร้อมเนาะได้ประมาณเครื่องกระตุกเลยพูแม่าเนาะทุกคนทองกระตุกจิ้บปลายโตนี่แหยไปขุดต่อหลังจากขุดมาประมาณสามสิบแปดนาทีทุกคนในที่สุดเราก็มาเห็นตัวนี้คนขังเลิกทุกคนมันหาซิปหาเซนติเมตรนี่ออกมาแล้วนี่แต่ขัวแน่นอนทุกคนวันนี้ไปแกงสะดลใหม่ ซบนี่เรกกากำลังโซดิล่าไรแน,น่นอนหัวตัวที่หูนี่ตรงสองคนบ่ามีความมั่นใจร้ายไปได้หนิวิธีการ,รเทคนิคเด้อทุกคนเทคนิคก,ก,การขุดกิโลคอนเทปเนาะระดับประเทศมาขุดจริงสิท้ายก็ไปเจอประมาณสามสิบพาเซนติเมตรเนาะความลึกของมันของหูนี่เอาโซ่กล่องได้บ้างไงโอเคสังเกตข่า,ขาวๆก็กคือหอยประเชิญไรหูนี่เพราะว่ามันจะมีใบใหม่เสื่องอยู่ในเนาะทุกคน แสดงว่าจิอดตัวนี er ้นี่ดึงไปใหม่ครับไปกินมังคืนนี่ตอนฝนตกนี่น้ำหูเข้าไปแล้วหูผู้เห็นแหมขุดไปผู้เห็นบ่ได้ได้หน่โอ้ท่านผู้ชมงกำลังรอทาเบิ่งจะออกเลยเนาะมันกำลังขวดดินทุกคนสังเกตเห็นบ่นี่มันกำลังขวดเอ้าไม่ไม่มันถอยหลังอยู่ก้อยใส่เกียร์ถอยอีกทุกคนมาหนึ่งขาขาดก็มีเราทุกคนนี่นี่จะลังเจ้าอุ่ะ โอ้ทุกคนพู่นี้มีสองตัวนี่นี่นี่พ่อก็นังขุดอยู่นี่ได้ป่เนี่โอ้แสดงว่านี่พู่นี้สองตัวเลยโอ้ใหญ่เขาเห็นอยู่ให้เขาเห็นขี่มันตัวนี้เพันว่าพันเปอร์เซ็นต์เลยตรงนี้พราะว่าคู่ใหม่ๆทุกคนนี่น้องว้าวคักไรนี่กำลังทักษะเนี่ยกำลังมาถ่ายเลยแต่ทุกคนนี่สับคอหน่อนี่ย ใส่ขี่ตั้งแต่อยู่คุม้มเลยมาเบิ่งทุกคนนี่หู้มีสองตัวอยากบอกอธิบายลักษณะของมันเนาะในการที่เราจะสังเกตควายขี้ปลอมเลยนะมันก็อยากวิทหัวนิดนึงเนาะเขายางไปยางมากโอเคเอาเป็นว่านี่หู้นี้นี่เมาสังเกตเบิ่งมันเป็นใหญ่ๆเนาะอาจจะมีสองตัวปูเบาเงาปูเบาลายยายห่างเดี๋ยวสิคุดให้ทุกคนเบิ่งเลยนี่ไม่เบิ้งต้งกนันนี่ถ้านั่งคุดนี่เดี๋ยวจะคนถนัดเนาะจะบางครั้งหู้มันกระเสียแต่ี๋ยวมันพยายามามีวิธีแก่ นั่นก็คือไปหาคว้ยใหม่นี่โอ้มั่นใจเลยว่ามีโตัจิรอหอยเปอร์เซ็นต์เพราะว่ามันจะมีอ่าเคลื่อนใบไม้เนาะทุกคนอยู่นะเห็นบ่ในหูมันจะมีบใบไม้อยู่นี่น,นี่ขวบกระยาดน้อยช,ๆๆๆๆอชื่นอาเสียตาเบดอันนี้เก็บเหมือนการเฮาเฮ็ดอะไรหนึ่งทุกคนถามมันบ่กพอบสมเพื่เกิดกับพบบบบวเป็นยังเนาะเฮาไปหาหูต่อไป นี่แข่งกันเอาบังไฟสิได้ก่อนกันบ้านระหว่างสองสองเสือเน่เสียหมอบพ่อก่อนเน่พ่อผมกันน่มาได้เงวกันโอ้ยลอยปายได้คุยดวมาคน้นดอยป่ายนะอันนี้ลอยแปดสิบเนาะจ่วยกับขอซ้ำลอยอทุกคนเถอะสองลอยเดี๋ยวอยู่สวนหรือว่าอยู่บริเวณที่เขามาขุดกี่ลอนี่ทุกคนมันก็จะเป็นปลากาเฟ่คือคอยบอกก่อนหน้านี้แหละ นี่ก็คือจะเป็นมิดกาแฟเนาะมากกาแฟที่มันยังดิบอยู่ตัวนี้เป็นกาแฟหน่อยเนาะคืออันเป็นกาแฟกาดิมอเป็นกาแฟที่นะครับความนิยมหลายในตอนนี้เขาปลูกหลายซึ่งสวนตัวนี้ก็เขาปลูกมากเลยประมาณ3ามสี่ปีเลยกับพอดีหมากกำลังออกเนาะพอท่านซุกเถิดทุกคนจะเป็นอย่างนี้เนาะถ้าผูดด้ใดมากินกาแฟแล้วมาข้อกาแฟนี่ก็อาจจะมีความสนใจเกี่ยวกับกาแฟเนาะกระทบางงามดีเนาะขึ้นกับเฮากันเกินก,กระกักาะัวดระบาดโอเคเอาเป็นว่าตัวนี้ขอเสิยภาทุกคนไปเลาะ กุดไม่กระหนุนเออจุดจีเออจีลล์เออถือแล้วนี่ตอนนี้เขากำลังมาปรึกษาหารือกันเนาะบางแผนกันว่าเขาชิน้ำคู่ได้ค네ู่หนึ่งหรือคู่สองนี่คู่ชิ่นหนึ่งเสียไปแล้วทุกคนเอาคู่สองควบบางสุดท้ายเดี๋ยวทำเบอร์น้ำกันนี่ก็ต้องคุดไปแล้วมาลุ้นกันว่าคู่ชิ่เสียอีกบอสรือว่าเขาจะเจอแมงกีลล์สรุปก็คือคู่เสียพุดไปแล้วชมบรรยากาศไปแล้ว ทุกคนบรรยากาศอาจจะเหมือนนิดนึงเนาะหย่อนแสงแบบบางยังแต่อย่าบอกว่ามันง่ามาเลยเนาะเอ่ะก้มปปรมาปบมจิบมนี่จิรอกระนอนนี่จีตาจตามจิตตามซีบิตของมือเสียดน,นะทุกคนมาแล้วนี่นี่นี่ความเสียนทุกคนพอจะขุดแบบบ่ามือสี่เลยนะเนาะพอจะขู่ว่าขู่วนไปทางใดอ่าสรุปก็คือขู่นี่พลาดไปเนาะทุกคนหลังจากข้าวหล่อขุดจิรอทุกคนมาแล้วก็จะมาหอดห้องหนำ่ำพอเห็นว่าหองหนำ่ำเป็นห้องหน่ำที่ เย็นเย็นไลยนี่น้ำได้ผ่านพูดนอนบันไดมาจากเถื่องคุณนะเป็นห้องหนำนี่เขากำลังปีนใจหยาอยู่นี่อันนี้เป็นยาเพื่อเพลียดีนะอาอบุญจางกินกันโอ้บุญจางกิกันเนาะแต่เป็นหยางามนะทุกคนนี่เนาะนี่หยาคนทางยังามน้ำกระใสดีเย็นสบายหนำเดี๋ยวถากว่าไรยาลบไปดูแล้วสิพาทุกคนไปเบิ่งแกงเนาะมันมีแกงอีกแกงหน่อย ทุกคนตัวนี้บรรยากาศก,กำลังปรึกษาหารือกันว่าเฮาเสียใจเนาะในการที่จะล้ําเอาจีดอตัวนี้ออกมาให้ได้ปึ๊บจักตัวจักตัวนี่เอาตัวหนึ่งไปแล้วเอาโอเคนี่มีอยู่บ,าบ,บา่บ่หรอวะโอเคเอาพอจะเอาอีกเพิ่งคนมาอาจจะมีอีกตัวนึงเพิ่นว่าเข้าไปได้นะโอเคโอค้มีอีกตัวนึงทุกคนนี่เข้าไปอีกดึงออกมานี่สองตัวทุกคนนี่ บอเล่าบอมีตัวสองหรือสาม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 บ่บยังอีวบอ่ะนะไหวเอาอีวบอ่ะนะ<ด>โอ้ทุกคนมันมันตัวนี้พวกนี้มีต่วสามต,ตัวอ่าปีกๆกันเลยจ้ะตะปู้สองตะปผู้สองเซตบ้านนี่ตัวเมียหนึ่งเดียใจไปหนปิสามตวัวโอ้สามตวัวหออูนี้เอาจัดการคือยัดเขาไปของเลยเดี๋ยวเราไปหลอกคุดต่อทุกคนกจะมีประมาณนั้นทุกคนสำหรับคลิปการขุดกิโลพาให้ทุกคนเห็นบรรยากาศวิธีชีวิต ของอเขื่อนแบบประช้าชนอยู่เขตนี้เอเป็นบาเดียวข่อยคอปิดคลิปซ้ำนี่แหละคันมีสิ่งหนาทนใจแล้วขอาซิมาเปิดคลิปให้เบิรงอีกครั้งหนึ่งเนาะโอเคไป